แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูการตั้งเวลานะคะในการชาร์จ กดโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันค่ะ เข้าไปตรงไหนคะ
เข้าไปที่ setting
Setting นะคะ
แล้วเราก็มาตรง new energy
New Energy
แล้วเราก็มาที่ charging setting
โอเคค่ะ
แล้วก็ reservation charging
โอเคค่ะ
เราติ๊กเลือกให้มัน on ไว้ แล้วเราก็มา ระบุเวลานะครับ โดยที่ ช่วงที่เป็น off peak ของ TOU ก็คืออยู่ประมาณ 4 ทุ่ม แต่นี้เราตั้งเผื่อไว้เผื่อว่าเวลาของมิเตอร์ TOU มันไม่ตรงกัน กับรถก็เลยเผื่อไว้ นะครับ ก็อาจจะเป็น 4 ทุ่ม 15 4 ทุ่ม 20 อันนี้ก็ save ไว้เลยครับ 4 ทุ่ม 20 บางคนอาจจะ 4 ทุ่ม 15 ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เครื่อง wall charge ที่เขาแถมมาให้นะครับ กับรถก็จะใช้เวลาจาก 0% ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณคำนวณคร่าวๆแล้ว 8 ชั่วโมง นะครับ แต่นี้ก็คือที่รถตอนนี้อยู่ที่ 39% เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะถึง 8 ชั่วโมง ดังนั้นก็เผื่อไว้ก็ได้นะครับ 4 ทุ่ม 20 แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันตัดที่กี่โมงนะครับ หรือเราจะเอาที่เต็ม100 full charge แล้วให้ตัดไปเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่า เฉพาะ ครั้งนี้เท่านั้นหรือจะทุกวันหรือจะเรา customize ได้นะครับ ว่าจะเอาวันไหนบ้าง เราก็ติ๊กไปเลยนะครับ แต่นี้เอาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก่อนนะฮะ ทีนี้ก็เลือกเวลาเสร็จแล้วปุ๊บก็ โอเค เรียบร้อยแล้วแค่นี้ให้ on ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการปิดเครื่องเสียบ wall charge ตามปกติได้เลย แล้วเดี๋ยวตัวรถก็จะทำการชาร์จณเวลาที่เราตั้งเองโดยอัตโนมัตินะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเสียบ wall charge กันดีกว่าค่ะ มาค่ะ แล้วเรานะคะก็เปิดคัทเอาท์ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเปิดไว้แล้ว เราก็มายกคัทเอาท์ตรงนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาสายชาร์จนะคะ สาย wall charge เสียบได้เลย โอเคค่ะ แล้วก็ทำการล็อกรถไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแตะตัวชาร์จไว้ก่อนเลย แล้วก็รอให้เขา run ทำงานนะคะ ก็รอ4 ทุ่ม พอ4 ทุ่มปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะชาร์จเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับตามที่เวลาที่เราตั้งไว้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในรถนะคะว่าเป็นยังไง
มาดูที่รถ เราตั้งไว้
นี่นะคะเราตั้งไว้ตอน สี่ทุ่มยี่สิบ นะคะ เวลานะคะเขาก็จะทำการรันเองทั้งหมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาจะใช้เครื่อง wall charge เราอย่าลืมคีย์การ์ดใช่ไหมคะ ต้องแตะไว้ตลอดนะคะ ถ้าไม่แตะคีย์
ไม่ใช่แตะไว้ตลอด หมายถึงว่าถ้าเราต้องการที่จะเริ่มชาร์จหรือดึงหัวชาร์จออกเราต้องแตะทุกครั้ง
อ่าฮะก็ต้องแตะใช่ใช่ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูนะคะว่า เอ๊ะจะชาร์จกี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราชาร์จรถไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะเต็มไหมนะคะ เพราะว่าวันนี้แบมจะมีเดินทางด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ แบมก็ลงมาด้านล่างแล้วตรงโรงจอดรถนะคะ ไฟเขียวนะคะ ก็จะกระพริบทีๆทีๆเลยนะคะ นั่นก็แสดงว่าเขาน่าจะชาร์จเสร็จนะคะ แล้วก็แฟนแบมนะคะ ก็ห้อยการ์ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาการ์ดนะคะ มาแตะค่ะตรงนี้ เพื่อให้เขาตัดนะคะ สัญญาณเนาะ แล้วก็มาถอดหัวชาร์จนะคะ ปลดล็อกรถก่อนนะคะ เราถึงจะถอดหัวชาร์จได้นะคะ อาจจะมีไฟดวงเล็กๆให้นะคะ ที่หัวชาร์จ แล้วก็ทำการดึงหัวชาร์จออกได้เลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เรานะคะ ดึงหัวชาร์จออกมาแล้ว เราอย่าลืมนะคะ เอาเบรกเกอร์ตรงนี้ลงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมปิดฝาตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบมเคยลืมมาแล้วนะคะ ตรงปตท.ดีหน่อยที่แบบคือใกล้บ้านนะคะ ลืมปิดฝาตรงนี้จริงๆ ก็คือการลืมก็คือเราดึงหัวชาร์จออก แล้วก็ปิดฝาตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปดูในรถกันค่ะว่าที่ชาร์จมานี่นะคะ เราทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็เปิดรถมาดูได้เลยค่ะ จะเข้ามานะคะ เราก็ต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันค่ะว่า เอ๊ะ แบตที่เราชาร์จไว้นี่นะ เราชาร์จได้หรือเปล่า ชาร์จเต็มหรือเปล่า ลืมแตะการ์ดหรือเปล่านะคะ นี่ขึ้นมานะคะ ของแบมนะคะ ก็ชาร์จได้ 100% นะคะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะ ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ แบมก็เตรียมตัวเดินทางกันก่อน ยังไงนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทางช่อง DD SKY WORLD ด้วยนะคะ แบมจะได้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์จากการใช้รถให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแพร่กัน เป็นยังไงนั้นคลิปต่อไปเดี๋ยวแบมมาลงให้ดูกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ